ครับชาวราศีธนูนะครับ หรือท่านที่เกิดเดือนธันวาคม ลัคนาธนู ก็สามารถรับชมรับฟังคำพยากรณ์นี้กับผมได้โกโก้พ่อมดน้อย อยากรู้ไหมครับว่าครึ่งเดือนหลังกุมภาพันธ์นี้ ท่านได้เกิดเดือนธันวาคม ราศีธนู หรือลัคนาธนู มีสิ่งสิ่งหนึ่งที่อยากจะอธิษฐานแนะนำให้ท่านทำให้มากที่สุด ทำแค่สิ่งสิ่งนี้ในครึ่งเดือนหลังนี้ทำให้มากที่สุด ทำให้พร้อมด้วยกายวาจาใจ สิ่งสิ่งนั้นคือบารมีข้ออะไรนะครับ ผมมีไพ่ตัวเลขทั้งหมด 10 ข้อนะครับ อธิษฐานให้ท่านที่เข้ามารับชมรับฟังว่าบารมีข้อไหนสิ่งสิ่งไหนที่ท่านควรที่จะทำและทำให้มากเพื่อความสำเร็จ ของท่าน ที่เกิดเดือนธันวาคม ราศีธนู หรือลัคนาธนูได้แก่ แทน เลข2นะครับ เลข2คืออะไร เลข2คือศีลบารมีนะครับ ศีลการรักษาศีลนั่นเอง ศีลก็คือการนำข้อธรรมะมาควบคุมกายวาจาใจให้เราอยู่ในความถูกต้องดีงามตามหลักธรรม ศีลคือข้อห้ามที่เอาไว้รักษากายวาจาใจเรานั่นเอง ทำให้ได้บางท่านว่าจำไม่ได้เลยค่ะศีลมีกี่ข้อหนูไม่รู้ ไม่เป็นไร แค่เรา รักษากายควบคุมกายนี้ วาจานี้และก็ใจนี้ ไม่ให้คิดชั่วทำชั่ว ก็เท่ากับท่านอยู่ในกรอบของศีลแล้วนะครับ รักษากายนี้กายจะไปเขียนด่าใครจะไปชี้หน้าใครจะไปฆ่าสัตว์ตัดชีวิตก็ต้องใช้กายก็คือมือไปตบยุงทำอะไรรักษากายรักษาวาจารักษาใจควบคุมให้อยู่ในสิ่งที่ถูกต้อง นั่นเท่ากับท่านก็คือรักษาศีลถ้าศีลอุปมาเปรียบเหมือนกฎหมายไม่จำเป็นต้องไปท่องข้อบทกฎหมายทุกข้อว่าผิดกฎหมายข้อนั้นข้อนี้ แต่ถ้าท่านเป็นคนดี รักษากายวาจาใจให้ได้ไม่เบียดเบียนใคร ไม่คิดชั่วทำชั่วไม่พูดชั่วทำชั่วไม่ทำชั่ว ท่านก็อยู่ในกรอบของศีลท่านก็อยู่ในกรอบของกฎหมายนี่คือสิ่งที่อยากจะมาแนะนำท่านที่เกิดราศีธนู เดือนธันวาคมหรือลัคนาธนูนะครับว่าในครึ่งเดือนหลังนี้ขอให้รักษาศีลให้มากการรู้จักศีลท่องได้การรู้ศีลกับ คนที่มีศีลเนี่ย แตกต่างกันอยู่นะเหมือนบางคนรู้ว่าการขับเครื่องบินเป็นยังไงก็คืออ่านมาการขับรถยนต์เป็นยังไงก็คืออ่านมาการรู้หลักการขับรถยนต์ เปรียบเหมือนการรู้ข้อของศีลแต่คนที่ขับรถเป็น ก็คือคนที่มีธรรมะนั่นเองนะครับ นี่คือข้อที่2แล้วถ้าท่านทำได้รักษาได้ บางท่านบอกว่าหนูอยากจะถือศีลข้อแรกปาณาติปาตาการไม่ฆ่าสัตว์ตัดชีวิต ไม่ใช่แค่ฆ่าสัตว์ตัดชีวิตนะครับในศีลข้อหนึ่งก็คือ ไม่เบียดเบียนทั้งคำพูดวาจากายวาจาใจด้วยนะ แต่ทุกอย่างรวมอยู่ที่ศีลแล้วถ้าท่านทำได้นะครับชาวธนู ราศีธนูเกิดเดือนธันวาคมหรือลัคนาธนูแล้วท่านจะได้รับพรอะไรถ้ามีพรวิเศษ5ข้อนี้ถ้าท่านรักษาศีลได้ให้มากที่สุดในครึ่งเดือนหลังกุมภาพันธ์นี้พรที่ท่านจะได้รับใน5ข้อนี้มีโกโก้1โกโก้2โกโก้3โกโก้4แล้วก็โกโก้5ผมก็จะย้ายราศีมาราศีธนูนะครับถ้าผมเป็นราศีธนูและผมรักษาศีลในครึ่งเดือนหลังนี้ผมจะมีความสุขความสำเร็จอะไร ศีลข้อ2ใช่ไหม ข้อ2ศีลปารามีสัมปันโนศีลอุปปารามีสัมปันโนศีลปารมัตถปารามีสัมบางท่านบอกว่าไม่ฆ่าสัตว์ตัดชีวิตยุงมากัดก็รักษาศีลมันกัดนะ อยากจะตบขั้น2ต้องมีศีลรักษาไม่ ถ้ามันจะถึงขั้นที่3ขั้นอุกฤษอยากจะตบยังไงไม่เป็นไรเขาก็อยู่แค่7วันนะก็ต้องเมตตาเขาไม่เป็นไรต้องขั้นอุกฤษต้องอดให้ได้ไม่เป็นไร7วันเขาก็ตายให้เขากินอิ่มๆเถอะเวลาเราอยากมีโชคเราก็จะได้โชคอิ่มๆไม่เป็นไรมองไม่เห็นละกันมองไม่เห็นละกันนะไปบริจาคเลือดยิงถุงใหญ่เลยนะ ผมขอเลือกพรข้อที่2นะครับท่านใดที่เลือกหรือยังเอ่ยถ้าท่านทำได้รักษาศีลได้ของชาวราศีธนูในครึ่งเดือนหลังนี้ส่วนบารมีข้ออื่นๆท่านอาจจะทำอยู่แล้วนะครับแต่บารมีข้อที่2คือการรักษาศีลนี่คือศีลบารมีข้อที่2ถ้าท่านทำได้และทำให้มากพรที่ท่านจะได้รับถ้าท่านเลือกขอพรกองที่1สิ่งที่ท่านจะได้รับก็คือ10ถ้วยสำเร็จสมปรารถนานะครับถือศีลอยู่บ้านก็ได้อยู่ไหนถ้าใจเรามีศีลรักษาศีลควบคุมกายวาจาใจอยู่ไหนก็ได้การปฏิบัติธรรมไม่จำกัดการไม่เลือกสถานที่ไม่จำกัดว่าต้องนุ่งห่มแบบไหนนั่นคือการปฏิบัติธรรมก็คือเอาหลักธรรมะมาใช้นั่นเอง10ถ้วยสำเร็จสมปัญหาอยากได้อะไรก็จะได้มีความสุขมีความเจริญหรือบ้านเลขที่ท่านอาจจะมา3ตัวตรงๆก็ได้นะ ศีล นำมาซึ่งโภคทรัพย์บ้านไหนถือศีลรักษาศีลได้บ้านนั้นก็จะมีโภคทรัพย์หลั่งไหลเข้ามาโกโก้พ่อมดน้อยเรื่องหมายเลข2นะครับเพราะทานบารมีข้อ2ก็คือการรักษาศีลเองสิ่งที่ท่านจะได้รับพรถ้าท่านทำได้เต็มที่นั่นก็คือ อ่ะ หนึ่งเหรียญทองอีกแล้วนะครับ ในรอบที่แล้วราศีพิจิกโกโก้พ่อมดน้อยก็ย้ายราศีไปราศีพิจิก ก็เลือกหมายเลข5หรือเปล่า ก็ได้หนึ่งเหรียญทองฮะจะได้เงินก้อนใหญ่จะได้เงินก้อนใหญ่ มีเยอะก็ได้เอามาใช้จ่ายเยอะจัดสรรให้มันเป็นประโยชน์มันก็จะไม่ดีกว่าเหรอใช่ไหมครับ ถ้าเรามีเมล็ดข้าวเปลือกเยอะๆเราเอาไปหว่านลงนา เราก็จะได้เก็บเกี่ยวเยอะนะทำประโยชน์ได้เยอะ มีเยอะก็ใช้ประโยชน์ได้เยอะ หนึ่งเหรียญทองท่านใดเลือกโกโก้2คำพยากรณ์นี้คำอธิษฐานนี้จะเกิดขึ้นกับท่านแน่นอนในครึ่งเดือนหลังนี้ต้องรักษาศีลนะท่านใดที่เลือก คำอธิษฐานพรข้อที่3ได้แก่ The World สำเร็จสมปรารถนาเหมือนเนรมิตเหมือนเทวดามาจับเนรมิตให้เจ็บป่วยอยู่ก็จะหายจากการเจ็บป่วยนะครับพลังงานดีๆก็จะเกิดขึ้นอยากได้อะไรก็จะได้ง่ายเหมือนจับวางเนรมิตปรารถนา The World เทวดา ให้คทาทองวิเศษทำอะไรก็ราบรื่นสำเร็จมีความสุขมีความสำเร็จชี้ลอตเตอรี่ใบนี้ก็จะเป็นรางวัลที่1นี่ใบรางวัลที่2นะครับบุญเต็มเปี่ยมก็ชี้เอาชี้เอานะท่านใดเลือกพรข้อที่4ได้แก่ กงล้อมหาสมบัตินะครับนี่คือใหญ่ที่สุดใน78ใบของไพ่ที่โกโก้พ่อมดน้อยอธิษฐานนะครับ78ใบนี้ผมจะถือว่ากงล้อมหาสมบัตินี่คือรางวัลที่1 รางวัลที่1ท่านใดเลือกโกโก้4พรข้อที่4ท่านคือกงล้อมหาสมบัติได้โภคทรัพย์ใหญ่ใหญ่จริงๆโชคลาภทั้ง4ทิศใหญ่เหนือใต้ออกตกทั้ง8ทิศเล็กทุกสิ่งทุกอย่างในจักรวาลนี้ในกงล้อมหาสมบัติจักรวาลนี้ท่านจะได้รับที่ใหญ่ๆและท่านที่เลือกโกโก้5พรที่ท่านจะได้รับก็คือ The Magician นะครับไพ่ปาฏิหาริย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วทำดีก็มีโชคมีลาภได้เนรมิตให้เลยไม่มีตัวเลขอาจจะมีคนมาบอกมาชี้แนะนิมิตฝัน3ตัวแม่นๆก็ได้ทำถูกใจถูกต้องเบื้องบนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทำถูกหลักธรรม ไม่ทำชั่ว ละชั่วอยากได้อะไรก็จะได้ถ้วยทองตั้งเต็มทั้งถ้วยทองสิ่งต่างๆตั้งไว้บนโต๊ะโอเคคุณทำได้สำเร็จคุณได้รับสิ่งนั้นทันทีเนรมิตขึ้นคุณยังทำไม่ได้ชี้ลงยังไม่ให้ผ่าน ทุกสิ่งทุกอย่างถ้าพรทั้ง5ข้อนี้เปรียบเหมือนทองคำ ปริมาณทองคำที่โกโก้พ่อมดน้อยได้ใน1เหรียญทอง อาจจะมากน้อยแตกต่างกันนะครับตามระดับบุญบารมีนะ1เหรียญทองของโกโก้พ่อมดน้อยอาจจะเป็นเงินหลักสิบหลักร้อยแต่บางท่านที่ทำมากทำไว้เยอะสะสมไว้เยอะเหมือนองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทั้ง10ชาติที่แล้วเตชะสุเนมะภูจนาวิเว ทั้ง10ชาติก็สร้างบารมีมาเต็มเปี่ยม ท่านก็จะได้มาก เราเป็นสัตว์ประเสริฐ เราต้องให้กำลังใจตัวเองในการทำดี มีเท่าไหร่ก็ทำเท่านั้น การรักษาศีลไม่ได้เสียทรัพย์เสียปัจจัยเสียเงิน การรักษาศีลคือเอาศีลมาควบคุมใจ อยากจะด่าคนก็ไม่หรอก ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรเรื่องของเขา ฝากข้อธรรมะนิดนึงนะครับ พลังงานดีๆอาจจะเกิดขึ้นกับท่านมากน้อยแตกต่างกันนะ แต่ผมเชื่อแน่ๆว่า สีเลนะสุคติงยันติ ศีลนำมาซึ่งความสุข สีเลนะโภคสัมปทา ศีลนำมาซึ่งโภคทรัพย์ใหม่และสามารถรักษาโภคทรัพย์เก่าได้ และก็สีเลนะสุคติงยันติ ศีลนำมา ซึ่งทางถึงพระนิพพาน เข้าพระนิพพานได้ง่ายขึ้น ความสงบระงับก็ง่ายขึ้น เพราะเรามีศีลนะครับ หลายอย่างถ้าควบคุม สิ่งรอบข้างไม่ได้ ปัจจัยเหตุรอบข้างเป็นปัจจัยที่นอกเหนือการควบคุม เราก็มาควบคุมกายวาจาใจเรา โชคลาภยังไม่ได้ เงินทองยังไม่เปิด ก็ไม่เป็นไร รักษาใจให้ดี เขามีส่วนเลวบ้างช่างหัวเขา จงเลือกเอาส่วนดีเขามีอยู่ เป็นประโยชน์โลกบ้างยังน่าดู ส่วนที่เลวอย่าไปรู้ของเขาเลย จะหาคนที่ดีโดยส่วนเดียว อย่ามัวเที่ยวค้นหาสหายเอ๋ย เหมือนค้นหาหนวดเต่าตายเปล่าเลย ฝึกให้เคยมองแง่ดีมีคุณจริง ขออาราธนา นี่คือข้อธรรมะของหลวงปู่พุทธทาสภิกขุแห่งวัดสวนโมกข์นะครับ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากมาย ฝากนิดนึง ท่านใดเข้ามารับชมรับฟังครั้งแรก ฝากกดติดตาม กดถูกใจ กดไลค์ กดแชร์หน่อยนะครับ ยอดคนติดตามแค่ 60 ล้านคนเอง ขอคนติดตามสัก 100 ล้านให้โกโก้พ่อมดน้อยหน่อยนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอให้ทุกท่านมีโชคลาภจากพลังงานของไพ่ อำนาจความศักดิ์สิทธิ์จงเกิดขึ้นกับทุกๆท่าน สำหรับคลิปนี้ขอบคุณมาก สวัสดีครับ